อาม่า
เฮ้ยอะไรของมึงวะ
อาม่า
เฮ้ย
มีอะไรจะบอก มีอะไรจะบอกนี่ ไปขอเบอร์สาวมา
สาวเหรอ สาวไม่ไม่เห็นสวยเลยสู้ก่อนนี่กูสาวสาวไม่ได้
นี่ก็ไม่สวยอีกเหรอ
ไม่สวย
เอางี้อาม่าเอารูปตอนสาวๆอาม่ามาดูมา
เอ้ยเอาไปรูปสาวสาวกูไม่มีแล้วเอาไปอยู่ที่อากงอะ
อาม่า แล้วถ้าอย่างนี้ไม่น่ารักไม่ขาวสวยแล้ว อาม่าดีกว่านี้อีกเหรอ
ก่อนนี้นะกูขาวสวยกว่านี้อีกตั้งเยอะนะผิวพรรณเนี่ยผ่องใสเลย
อาม่านะ
หน้าเนี่ยนวลเลย
แล้วอย่างนี้เขาเรียกอะไรอาม่าเนี่ย
ก็เรียกว่าแป้งอะสิก็ทาแป้งอะ
อ๋อทาแป้งมาเลยห้อยขนาดนี้เหรอ
เออ เออ
อ๋อนี่แป้งเหรอ
เออเออพ่อมึงไอ้นี่เขาเรียกไอ้เหนียง
อ๋อนี่อะเหนียง
เออมึงเนี่ยกวนตีนกูอีกแล้วนะ
อาม่าขี้คุยแล้วบอกเมื่อก่อนสวยขาวอย่างงี้ มีอะไรพิสูจน์ได้ไหมล่ะ
มึงนะกูมีวิธีนะให้มึงเห็นกูสาวๆเห็นได้
ถามจริงๆ จริงเหรอ
สวย
ขี้คุยปะเนี่ย
ไม่คุย
คือเบ๊นจะเห็นอาม่าตอนสาวๆ
ใช่ นี่ไงกูใช้ไอ้นี่ไง
โอ้โห
เนี่ย กูใช้ไอ้นี่
จริงเหรอ
เออ
โอ้โห อยากเห็นมากเลยม่า
เออ
โอ้
เนี่ย
จะบ้าเหรอ เขาเอาขวดไม่ได้เอากล่อง โอโมไวท์พลัส
เออ
แล้วมันใช้ยังไงอ่ะ
นี่ใช้อย่างนี้ทาตัว
ใช้ทาตัว
เออ
อาม่า
เออ
วายแล้ว อ๋อใช้ทาอย่างงี้เขาต้องแกะมาก่อนไม่ใช่เหรอ แล้วเบ๊นจะรู้ได้ไงว่าอาม่าสาวจริงอ่ะ โอ้โห ว้าว โอ้โหอาม่า สุดยอดมากอ่ะ ขอนวดหน่อยนะม่านะ อ่ะนวดให้ม่า
ฉันใช้โอโมพลัสนะใช้แล้วผิวพรรณเปล่งปลั่งนะสดสวยนะ